อ่าสวัสดีครับ เพื่อนฝูงทั้งหลาย ผมเดินทางมาถึงบ้านเพื่อนที่พิษณุโลกแล้วนะครับ วันนี้เพื่อนก็ไม่คุยกับผมนะครับ กินข้าวอย่างเดียวนะครับ รอจนหิวนะครับ
หรอไง
หกหกโมงเย็นนึงกิน
สบายดีเหรอ
ต้องกิน
แล้ว
สบายดีเหรอ
เย็นกินแล้ว
หันหน้ามาหาหน่อยสิ ผมออกจากเชียงใหม่มาเจ็ดโมงสี่สิบห้ามาถึงวิโลกหกโมงเย็นห้าสิบไม่รู้บวกไม่ถูก
หนูก็เป็นความดันไหมล่ะ
ใช้เวลาเท่าไหร่
อันนั้นเป็นยาที่ธรรมดา
ก็จะพักที่บ้านเพื่อนอีก
นี่แคบหมูเนี่ยอ่ะ
จะด่าหัวมันนะมันมาเนี่ย
สองวัน
นี่แคบหมู
มาที่ไรไม่ถูกทุกทีพิโลกเนี่ยเมืองกัน
เอา
มาก็หลงทาง
ใหญ่ เมืองใหญ่โตโมโหลานครับนี่
มาเพิ่งมาไม่กี่เดือนนี่
เดินทางกันมาเนี่ยหลายเดือนเพื่อนแหม
ตอนนั้นไม่กี่เดือนนี่
มาจนตำทางไม่ได้มันมาถึงมันมืด
ก็เกือบปีอยู่นะ
ไม่แน่ใจค่ะจำไม่ได้
หกเดือนป่ะ
เดือนมิถุนา
เยอะ
หกเดือนป่ะ
หกเดือน
เดือนมิถุนาที่มา
นี่ครับ มาถึงเพื่อนก็เลี้ยงเลยครับ
หนึ่งข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งข้าว
อาหาร อาหารห้าดาวครับ
กล้วยไข่อะกำลังงอมเลยนะบีบบีบกินได้
มันทอดไข่รอผม ไข่ดาวห้าฟอง
อร่อยหวาน
ซึ้งเหลือเกิน
อืม
นี่ครับเดินทางฮะลำบากนะครับ มอเตอร์ไซค์คิดค่าน้ำมันแล้วก็ประมาณตีกิโลละบาทนะครับ
อย่าไปสงสารมัน บอกให้มันขี่รถยนต์เอา
กิโลละบาทนะครับเนี่ยเพื่อน
ทรมานเมียมัน นั่งทรมานเมียมา
เพื่อนที่อยู่รับราชการมานะครับ ทหารรุ่นเจ็ดทับหนึ่งเจ็ดนะครับ อยู่ร้อยเดียวกันนะครับ แต่คนละคอนะ
พอเรือก็พอละ
พอดีเดินทางมาถึงก็ โอ้พักเป็นสักห้าเที่ยวได้นะมอไซค์อย่างว่านะครับทำใจนะครับ เหนื่อยก็พัก เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเดินทางไปลพบุรีต่อนะครับ ไม่รู้กี่โลยังไม่ได้จับเลย
พ่อเรียกพ่อ
สบายๆนะครับ ขี่มอไซค์ไม่รีบไม่ร้อน
ครับครับไม่เป็นไรครับอาขอบคุณครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันอีกถึงลพบุรีจะรายงานให้ทราบอีกนะครับ。